โอพาราฮักแจงนะคะ เสี่ยแป้งเป็นรุ่นน้องตอนเรียนมัธยม หลังมีภาพร่วมเฟรมเสี่ยแป้ง รับเป็นห่วงอยากให้มอบตัวค่ะ ที่จังหวัด songkhla นะคะ ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับดร.ทิวากรแก้วบุญส่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง หรือที่คนพัทลุงรู้จักกันดีในนามของศิลปินชื่อดัง โอพาราฮัทเจ้าของเพลงค่ายพาราฮักนะคะเรื่องที่มีรูปปรากฏที่ถ่ายรูปกับเสี่ยแป้งนาโนดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะ โดยได้รับการเปิดเผยจากโอปราฮักว่าในครั้งนั้นได้เจอกันที่ร้านอาหารโดยบังเอิญ เนื่องจากตนเนี่ยได้ไปเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่ และตนเองนั้นก็มีความสัมพันธ์กับเสี่ยแป้ง คือเสี่ยแป้งนั้นเป็นรุ่นน้องสมัยเรียนมัธยม หลังจากตนจบม.3 ก็แยกย้าย หลังจากตนจบม.3 ก็ย้ายไปโรงเรียนเรียนต่อที่กรุงเทพ และก็ไม่ได้เจอกันเป็น 10 ปี กระทั่งมาเจอกันอีกครั้งในงานแต่งงานของเสี่ยแป้ง ซึ่งในช่วงที่ไม่ได้เจอกัน 10 กว่าปีนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าเสี่ยแป้งไปทำอะไรมาบ้าง ซึ่งตนมองว่าโดยอุปนิสัยของคนใต้นะคะ โดยเฉพาะคนพัทลุงนั้นจะอยู่ด้วยกันแบบไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย การที่ศิลปินไปพบนักการเมืองหรือนักธุรกิจในจังหวัดก็เป็นเรื่องปกติ แต่ใครจะไปใช้ชีวิตอย่างไร เลือกทางเดินแบบไหนเราไม่รับรู้ แต่ใครที่เป็นกัลยาณมิตรก็จะไม่แบ่งแยกกัน โดยหลังจากที่ตนกลับมาอยู่ที่จังหวัดพัทลุงและเปิดค่ายเพลง และมาลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ และได้รับตำแหน่งก็ได้พบกับเสี่ยแป้งมากขึ้น รวมถึงเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตตามงานสังสรรค์ต่างๆ ก็ได้เจอกันบ้าง เพราะพัทลุงเป็นเมืองเล็กๆ สามารถไปเจอกันและร่วมโต๊ะกันได้ เท่าที่สัมผัสอุปนิสัยของเสี่ยแป้งก็เป็นคนที่ใจนักเลง ใจกว้างกับเพื่อนๆ พูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม แต่ในเรื่องส่วนตัวที่เสี่ยแป้งร่วมทางเดินกับใครบ้างนั้น ตนเองก็ไม่ได้ร่วมแก๊งร่วมก๊วนกับเขา แล้วก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเรื่องอื่นใดนอกเหนือจากนี้นะคะ ทางนี้โอพลาฮักนะคะก็เผยว่าโดยส่วนตัวก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเสี่ยแป้ง อยากให้มอบตัวเพราะว่าเสี่ยแป้งเนี่ยมีลูกที่ยังอยู่วัยน่ารัก แล้วก็ ถ้าหากยังหนีต่อไปอย่างนี้นะคะ ก็คงไม่มีวันได้เจอลูก เพราะว่า เสี่ยงหลายอย่างทั้งโรคภัยไข้เจ็บและการปะทะกับเจ้าหน้าที่ แต่ถ้ายังอยู่ในเรือนจำก็ยังมีวันที่ได้รับอิสรภาพนะคะ เดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์จากโอพลาฮักค่ะ
ถ้าบอกว่าความสัมพันธ์เสี่ยแป้งนาโนดที่กำลังเป็นข่าวตอนนี้คือผมกับน้องแป้งเป็นรุ่นน้องที่เรียนมัธยมด้วยกันครับผมเรียนมัธยมด้วยกันแต่ว่าผมก็เรียนไปแค่ม.3
ครับ ครับ
หลังจากนั้นผมก็ไปเรียนต่อที่ภูเก็ตก็10 กว่าปีไม่ได้เจอมาเจอครั้งหนึ่งก็ไปร่วมงานแต่งงานน้องเขาแต่วันเวลาที่
ครับ
ไม่เจอกัน10 กว่าปีก็ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนหรือว่าไปทำอะไรแล้วก็ผมก็มองว่า
ครับ
โดยอุปนิสัยของคนปากใต้หรือว่ายิ่งคนพัทลุงบ้านเรานะครับ คือเขาจะอยู่กันแบบว่าไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก แล้วก็คือสังเกตเห็นว่าศิลปินอยู่กับนักการเมือง นักการเมืองอยู่นักธุรกิจ นักอิทธิพลคือเราจะอยู่ร่วมกัน แต่ว่าใครจะไปทำอาชีพอะไร หรือว่าเลือกทางเดินถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย อันนี้เราไม่รับรู้ แต่ถ้าเกิดว่า ความกัลยาณมิตรของคนพัทลุงก็คือมักจะไม่ค่อยแบ่งแยกกัน ก็ไม่ใช่ว่านักการเมืองอยู่เฉพาะนักการเมือง นักธุรกิจอยู่เฉพาะนักธุรกิจ พวกนักดนตรีศิลปินอยู่เฉพาะนักดนตรี แต่พัทลุงบ้านเราลองสังเกตดูนะครับ คือเราจะ ไม่มี